ครับลำดับต่อไปอย่าเพิ่งลุกครับผมนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับ ได้มากราบขอบคุณแล้วก็มีสิ่งสมนาคุณสิ่งใดก็นะครับมอบให้นะครับเราคณะพระป่าของเราครับผมขอเรียนเชิญครับ
ทะเบียนรถใคร
ครับก็ขอสวัสดีนะครับ
385
แขกผู้มีเกียรตินะครับเจ้าภาพมาจากฉะเชิงเทรา
ตอนนี้ก็ถวายอยู่นะครับ
นะครับ
ถวายพระป่าด้านในนะครับแต่ว่าเรามาเอาหวยข้างนอก
ก็ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ มาครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกผมไม่ได้อยู่นะครับ ครั้งนี้นะครับก็ดีใจมากนะครับ ก็ พี่น้องนะครับมาจาก
385
ชัดแจ๋ว
ฉะเชิงเทรานะครับ เป็นเจ้าภาพนะครับมาซื้อดิน
เห็นไหม
นะครับซื้อดินครั้งรอบแรกนะครับ
ตรงเป๊ะ
รอบนี้นะครับมาซื้อดินถมที่วัดนะครับ ก็บุญกุศลส่วนนี้นะครับ
เลข 5 ชัด
ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ชาวบ้านเบงนะครับ พร้อมคณะผู้นำคณะทายกนะครับก็ขอขอบพระคุณ
เลขตัวนี้เราเคยถูกโต๊ะ
นะครับ ทางผู้นำนะครับ มีน้ำใจนะครับมีน้ำใจ
เคยถูก เจ๊